กลุ่มไหนที่ตอบไม่ได้ให้ตอบข้ามภายในห้านาทีนะครับ แล้วพี่ก็จะติ๊กให้คะแนน นะครับสิบนาทีนะครับ เริ่ม
น้องๆเยาวชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนได้ร่วมกิจกรรม Walk Rally ในโครงการค่ายยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา จัดโดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ที่สถาบันวิชาการ ที โอ ที กรุงเทพมหานคร ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนของเยาวชน เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ เรื่องระบบการเมืองการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และกิจกรรมนี้เป็นเกมการตอบปัญหาความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย ถึงบทบาทอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา
วุฒิสภา ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ประกอบไปด้วยสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และสรรหาได้หนึ่งได้เจ็ดสิบสามคน และจากเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดจังหวัด จังหวัดละหนึ่งคน
โอเคหนึ่งแต้ม
ยติครับยติมี ยติการเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ฐานเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นอำนาจหน้าที่นะครับบทบาทการบริหารราชการแผ่นดินนะครับของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะต้องมีการตรวจสอบควบคุม ฝ่ายบริหารนะครับรวมถึงการออกพระราชบัญญัติออกกฎหมายต่างๆนะครับเพื่อให้ประชาชนเราเนี่ยได้ปฏิบัติรับใช้นะครับซึ่งกฎหมายต่างๆเนี่ยที่ออกมาจากตรงนี้จะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายและธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญของของประเทศครับครับสำหรับฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับสมาชิกวุฒิสภานะครับซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสของเราเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดส่วนวุฒิสภาเราก็จะแบ่งเป็นจากสรรหาแล้วก็การเลือกตั้งครับ มีตั้งแต่เป็นภาคแบ่งเป็นสองภาคนะครับภาคการบรรยายในเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีแล้วก็เป็นภาคกิจกรรมนะครับสำหรับภาคการบรรยายในส่วนขั้นต้นก็จะเป็นการบรรยายในในส่วนหัวข้อที่เป็นกิจ สิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับที่ว่าจะเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยตั้งแต่ระดับพื้นฐานในระดับชุมชนระดับสังคมของเราจนถึงระดับประเทศชาตินะครับ
ฐานกิจกรรมต่างๆ จะเป็นฐานการเรียนรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา ความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย และคำศัพท์ต่างๆทางการเมืองที่ใช้ในวงการการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ เช่น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา วิทยากรชำนาญการพิเศษจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นผู้จัดกิจกรรมเล่าว่าการสอดแทรกความรู้เรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ผ่านฐานเกมกิจกรรมนั้น เพื่อให้เยาวชนรู้สึกสนุก และยังได้ความรู้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา และระบบการปกครองของไทยไปพร้อมๆกันค่ะ
พูดเลยพูดเลยพูด
ไปไปไป
ชื่ออะไร ประชาธิปัตย์ฝ่ายค้านฝ่ายค้านไม่ใช่เออเออรัฐบาลเงาเออ พรรคร่วมพรรคร่วมรัฐบาลผสมถูกต้อง เออคุณอภิสิทธิ์
เราก็ต้องให้ความรู้ทุกอย่างเหมือนกับว่าเราจะกระจายความรู้ในแต่ละด้านให้น้องทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมเท่าๆกันทั้งทางด้านการเมืองการปกครองอำนาจหน้าที่อำนาจอธิปไตยเป็นยังไงบ้างรัฐธรรมนูญกล่าวอะไรให้เราบ้างเนี่ยค่ะเพราะว่า เหมือนกับว่าเราเป็นเด็กนะเราก็เคยเราไม่ชอบที่จะนั่งเรียนในห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้น้องเข้าใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องนั่งเรียนหนังสือก็คือมานั่งฟังเล่นกิจกรรมด้วยฟังด้วย ประมาณนั้นเราก็ใส่เนื้อหาใส่กิจกรรมเข้าไปเพื่อให้น้องสนุกค่ะจากประสบการณ์จริงที่ได้รับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นข้อมูลพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญเบื้องต้นนะคะตามรัฐธรรมนูญในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ในลักษณะพวกสิทธิเด็ก การเลือกตั้งซึ่งน้องที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราโดยพื้นฐานเนี่ยจะเป็นน้องที่ การเลือกตั้งที่จะเริ่มต้นครั้งแรกโดยพื้นฐานจะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
นักวิชาการด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นได้บรรยายความรู้ให้แก่ยุวชนประชาธิปไตยที่เข้าร่วมโครงการในหัวข้อ นวัตกรรมประชาธิปไตย ซึ่งหมายถึงความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับประชาธิปไตย โดยการทำให้เกิดเป็นรูปธรรม ผู้เข้าร่วมฟังการบรรยายได้นำเสนอความคิดสร้างสรรค์ที่ตั้งใจว่าจะนำนวัตกรรมนี้ไปต่อยอดยังโรงเรียนของตัวเองในโครงการที่มีชื่อว่าตักบาตรต้นไม้ น้องให้เหตุผลว่านอกจากจะได้ทำความดีแล้วยังสร้างพื้นที่สีเขียวในท้องถิ่นได้อีกด้วย ทั้งนี้นักวิชาการด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นคาดหวังว่าผู้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายในวันนี้จะกลับไปสร้างสรรค์รูปแบบนวัตกรรมประชาธิปไตยในท้องถิ่นของตัวเองโดยยึดหลักธรรมาภิบาลด้วยค่ะ
เป็นการทำบุญโดยใช้ต้นไม้เพื่อทั้งคนที่ทำบุญด้วยก็จะได้บุญด้วยแล้วก็โรงเรียนก็จะเป็นสีเขียวด้วยทำบุญเนี้ยเราทำบุญด้วยข้าวสารหรือว่าเป็นทำบุญแบบเป็น อาหารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดพระท่านไม่ทานหรือว่าท่านฉันอิ่มแล้วเราก็จะเสียของเพิ่มบุญเพิ่มขยะให้โลกค่ะแต่ว่าการตักบาตรต้นไม้เงี้ยที่เราตักไปเราจะได้บุญด้วยแล้วก็โรงเรียนเราจะเป็นสีเขียวด้วยเพราะว่าเราจะเอาต้นไม้เนี้ยไปปลูกซึ่งต้นไม้ที่เรานำมาตักบาตรหรือว่านำมาทำบุญเนี้ยค่ะจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย
พูดเรื่องกติกาที่ทำโรงเรียนให้เป็นสีเขียว
ค่ะคิดแบบว่า ก็โรงเรียนหนูก็ไม่ใหญ่มากนะคะงบประมาณก็อาจจะมีน้อยไปหน่อยก็คิดเป็นแค่ว่าเราอยากเพิ่มพื้นที่สีเขียวเหมือนกับว่าที่อาจารย์บอกว่าเมื่อมีคนเสียชีวิตใช่ไหมคะเราจะไม่นำพวงหรีดมาวางอันนี้หนูก็คิดเป็นเหมือนกับว่าเป็นแนวทางให้กับรุ่นพี่กับรุ่นน้องอะค่ะคือแบบว่า รุ่นพี่กับรุ่นน้องจบไปอย่างเงี้ยเราจะสานสัมพันธ์รุ่นพี่กับรุ่นน้องยังไงคือเราจะ ทำกิจกรรมร่วมกับรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะโดยเลือกความสมัครใจเป็นหลักนะคะโดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียนหรือไม่ก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเราอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ
จริงๆคำว่านวัตกรรมประชาธิปไตยเนี่ยมันถูกบัญญัติไว้นานแล้ว นวัตกรรมแปลว่าสิ่งใหม่หรือคิดสร้างขึ้นใหม่ หรือบางคนบอกว่าเอาสิ่งที่มีอยู่เดิมเนี่ยมาดัดแปลงหรือต่อยอดให้เกิดสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคาดหวังว่าผมมาอธิบายนักเรียนเรื่องประชาธิปไตยและเพิ่มคำว่านวัตกรรมประชาธิปไตย ผมก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะต้องไปกลับไปสร้างสิ่งใหม่ๆ หรือไปต่อยอดสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว ที่เกี่ยวข้องกับหลักประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นหลักเรื่องช่วยกันรับผิดชอบต่อส่วนรวม หรือหลักที่เราจะต้องมามีกติการ่วมกันก็ให้นักเรียนไปออกแบบกติการ่วมกันเพื่ออยู่ร่วมกันในโรงเรียนเพราะฉะนั้นการที่นักเรียนต้องคิด การอบรมคราวนี้นะก็คือการที่ยุให้เขาคิดเรื่องสิ่งใหม่ๆในการพัฒนาประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นคำว่านวัตกรรมประชาธิปไตยก็คือการพัฒนาประชาธิปไตยที่ให้เป็นรูปธรรม จากหลักเช่นหลักของความรับผิดชอบ หลักของการมีจริยธรรมคุณธรรม หลักความซื่อสัตย์สุจริตหรือเราเรียกว่าธรรมาภิบาล หรือเรียกว่าโปร่งใสเป็นต้น หรือหลักกติการ่วมอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องไปคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นเด็กคิดเรื่อง ธนาคารความดีอย่างเงี้ย ธนาคารความดีเนี่ยมันสะท้อนถึงการทำดีของนักเรียน ที่สะท้อนถึงคุณธรรมจริยธรรมเช่นการไม่พูดเท็จการไม่พูดโกหกเพราะเรามองว่า บ้านเมืองเราเนี่ยเราถูกมองว่านักการเมืองชอบพูดโกหกแต่เราก็มาคิดนวัตกรรมประชาธิปไตยก็คือสอนให้เด็กไม่พูดโกหกคุณก็ไปตั้ง ธนาคารความดี
ค่ายกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยเครือข่ายแห่งรัฐสภาจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมทางการเมืองจากยุทธศาสตร์การเผยแพร่กิจกรรมและความรู้ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเยาวชนจะได้เรียนรู้และเป็นนักพัฒนาประชาธิปไตย นอกจากนี้เยาวชนยังได้ความรู้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่และบทบาทของรัฐสภา สิทธิชุมชนและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของเยาวชน การเมืองภาคพลเมือง นวัตกรรมประชาธิปไตย ทั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ตามวิถีรัฐธรรมนูญสู่การพัฒนานักประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน